ใช้พอฮู้อยู่บ่ว่าเป็นจั่งใดปัจจุบันนี้ลูกเต้าเรื่องราว
ก็บ่ฮู้
บ่ฮู้บ่
ฮู้เด้
อ่าขนาดพ่อก็ยังบ่ฮู้เนาะ
เออ
น้องแต่อยู่ไสก็
อยู่ในบ้าน
อยู่ในเฮือนพ่อ
ในบ้าน
แม่น
อยู่ในเฮือนเด้อตอนนี้
อยู่
แม่น
อ่า
เอ่อ
แต่ก็แต่บ่ได้เล่าสู่พ่อฟังบ่ว่าผิดเถียงกับลูกกับผัว
บ่
น้องไลเว้าสู่พ่อฟังดู
ก็ คือเว้าแหล้วพอคือเขาเว้าว่า เพิ่นเรื่อง มันมีปัญหากันย้อนเรื่องไปนั่นแหละก็
เอาไม้ให้ว่าเลย
เพิ่นไปแหละ อันเว้าเรื่องกินเหล้ากินเบียร์แหละเว้ากัน
อืม
เว้ากันแหละเพิ่นก็ไปหาเฮาอยู่ป่าอ้อยเมื่อวานนี่น่ะเอารถลงมืดน่ะไป เฮารถเคลียร์จบดีเฮาเว้าว่า เฮาอันอ้ายขอให้เจ้าเปลี่ยนให้ได้บ่เรื่องกินเหล้ากินเบียร์นี่
เรื่องดินเรื่องกินว่าซั่นซะ
เรื่องลิ้นเรื่องกินนี่เปลี่ยนได้บ่
แม่พ่อเขาว่าให้น้องไล่เว้าก่อน
เพิ่นว่าเปลี่ยนบ่ได้โลดมันเว้า
อืม
เฮามีฮู้มีหยังข้างในเรียบร้อย
มันก็เปิดให้พ่อแล้วเบิ่ง
นี่เจ้าสิว่าได้ไหนเฮาถามเจ้าสมมุติว่าพ่อสมมุติพ่อเห็นมีเด้อสมมุติว่า
สังเกตเบิ่งเนาะ
พอเห็นรูปเมียก็อยู่กับผู้บ่าวหั่น
อันน่ะ แม่นสมมุติว่าเมียเจ้าอยู่นี่เจ้าสิคิดบ่ว่าโอ๊ยหมู่กันนี่ นี่เจ้าสิคิดบ่แบบนี้พ่อ เจ้าอ่านเบิ่งนี่ เป็นเจ้าเป็นพ่อพ่อก็สิบ่คิดกันว่าหมู่อยากว่าว่าหมู่กับหมู่สำหรับเฮาบ่เชื่อแล้วพ่อ
น้องแต่นะมานั่งเว้ากันบัดนี้
ต้องเอา
แม่นแหละ
อืม
แม่น
สองคนมานั่งบอกกันเนาะ
อ่า
แม่น
คันว่ามันบ่นั่นก็คือเก่าแหล้วพ่อเฮาก็บ่ให้เครียดให้ชังกันแหละเห็นกันก็นับถือเก่าแหละ
เครียดนะ
สั่งลาแหละอันนี้เนาะ
ก็นั่นแหละอ้าวถ้าว่า
ว่าอะไรสั่งว่าอะไร
เออ
ถ้าว่าสมมุติว่ามันคือสมมุติว่าเพิ่นนั่นกันนะ
เออ เออเพิ่นบ่มา
คำว่าเพิ่นอีดีเนาะ
คือว่าเพิ่นก็บ่เอา
แล้วนะ
แม่นบ่
โดยก็บ่ได้ว่าสิมันสิเกิดแต่ว่าถ้าว่า
อ่า
อ่า
มันเกิด
อ่าถ้ามันเกิด
ก็คือเก่า
โดยโดยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่าน เฮ้ยบาทนี้ก็ได้มาเบิ่งมาเบิ่งบาทนี้ เออเนาะ พ่อ ของน้องแต่เพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะ เข้ามาในพี่เข้ามาในพี่ ปอตัวประตูก็มี ประตูก็มี โดยเอาสบายดีสบายดี พุ่นแล้วไปเข้าไปนั่งข้างในพุ่น คุยกันคุยกัน
สบายดี
เออ เออมาพี่เป็นยังล่ะ เนาะ ขึ้นเทิงนั่งคุยน้ำกัน ก่อน
ขึ้นมาเทิงพี่นะ
แม่น
อ๋อพอดีพ่อน้องกระแตมาพอดีสบายดีพ่อ
เออสบายดีเบิดสุผู้สุคน
เอากระแตบ่ได้มาบ่ค่ะ
ไปเฮ้ยขึ้นเทิงผู้พ่ออืม
มาขึ้นมาเทิงพี่
นั่งบ่นั่งโต๊ะบ่
โตแล้วมันจะไง
บ่
พูดเนี่ยเราเมื่อย
เมื่อยบ่อืมเอานั่งเนาะ
เฮ้ยคือบ่อนอะไรเอาเมียว่านางน้ำน่ะ
เออ มาเลยแม่
เด็ดได้
พี่หานั่งชนห่มแน่ฉันเนาะ
โอ้ยสบายดีเนาะ
พุ่นบ่ไปไปนั่งน้ำกันพุ่นเลยเนาะ
นางพูดว่า
นั่งน้ำกันนี่แล้วเนาะตะลองกันไม่ลองได้ค่ะ
บายดีเด้อ
พี่นะเป็นยังเป็นยัง
พ่อพ่อพี่พ่อ
เข้ามา
โดย
เออ
ไม่ต้องพอเลยไม่เลยไม่พี่ก็ได้เหรอวะ
อืมบาทนี่ไปได้พี่น้องเอ้ย
บ่ทีละคน
แม่มีคนเนาะ
หน้าตาเด้อหน้าตาเด้อ
อ่า
มาทีละคนน่ะถามเธอไอ้ถามน้องพ่อเราอย่างก้อนเนาะ
ไล่เนาะ
คุณก็ได้พอจะมีวิกัน
สวัสดีเด้อเนาะ
พี่บ่เก่งอยู่บ่ทางนี้ได้อยู่เนาะ
พี่น้องเอ้ยเป็นแนวใดเนาะ
ใช่พอฮู้อยู่บ่ว่าเป็นจังไดปัจจุบันนี้ลูกเต้าเรื่องราว
ก็บ่ฮู้
บ่ฮู้บ่เอ่อขนาดพ่อก็ยังบ่ฮู้เนาะ
อืม
เออสงสัยบ่นี่ว่าพากันมาหยังนี่
หมูจักใช่
บ่ฮู้จัก
บ่จักครับ
แล้วก็ไปแต่เล่า
เออไปแต่ลาวบ่
อืมแล้วพ่อมายังสานี่นะ
มาจอบเบิ่งเฮือน
จบเพื่อนนี้
โอ้ความจุดประสงค์เจ้ามาเนี่ยเจ้าตะดองมันสิมาเจ้าเพื่อนนี้ โอ้
เราสิมาจอบเฮือน
แต่ไม่ใช่ค่ะ
อยู่ในบ้าน
น้องแต่อยู่ไสก็
อยู่ในบ้าน
อยู่ในเฮือนพ่อ
แม่น
อยู่ในเฮือนเด้อตอนนี้
แม่น
อืมแต่แต่บ่ได้เล่าสู่พ่อฟังบ่ว่าปิดเถียงกับลูกกับผัว
บ่
น้องไลเว้าสู่พ่อฟังดู
ก็คือเว้าแหล้วพอคือเขาเว้าว่า เพิ่นเรื่องมันมีปัญหากันย้อนเรื่องไปนั่นแหละก็เพิ่นไปแหละอันเว้าเรื่องกินเหล้ากินเบียร์แหละเว้ากัน
อืม
เว้ากันแหละเพิ่นก็ไปหาเฮาอยู่ป่าอ้อยเมื่อวานนี่น่ะเอารถลงมืดน่ะไปเฮารถเคลียร์จบดีเฮาเว้าว่าเฮาอันอ้ายขอให้เจ้าเปลี่ยนให้ได้บ่เรื่องกินเหล้ากินเบียร์นี่
เรื่องดินเรื่องกินว่าซั่น
เรื่องลิ้นเรื่องกินนี่เปลี่ยนได้บ่ เพิ่นว่าเปลี่ยนบ่ได้โลด
ไปบอกก่อน
อืม
เพิ่นว่าเปลี่ยนบ่ได้โลดสมมุติว่าเฮาเว้าว่าถ้าว่าเจ้ามีหยังบ่พอใจนำอ้ายนี่อ้ายเฮ็ดหยังไปบ่ถูกบ่หยังแหละเจ้าบอกโลดอ้ายสิเปลี่ยนให้เฮาเว้าน่ะเพิ่นก็บ่มีหยังแนวเจ้าบ่ดีดีกูแนวเพิ่นว่าเพิ่นเว้านะ
อื ม
แต่ว่าให้เปลี่ยนกินเหล้ากินเบียร์นี่บ่ได้โลดความหมายมันใดนะกันว่าบ่ได้ก็คือว่าสมมุติว่า ให้เปลี่ยนเข้าหากันถ้าว่าจะอยู่ร่วมกัน เพิ่นว่าเปลี่ยนบ่ได้โลด
อืม
เพิ่นเว้านะ เพราะว่าเฮาเว้าอีหลีได้พอบ่แม่นว่านั่นเฮาบ่ได้เว้าหยังเกินเลยเฮาเว้าว่านี่เฮาก็ขอซำนี้เฮาบ่เฮาเว้ากับอ้ายเฮาหยังกับหยังเฮาก็เฮาว่า เฮาสิเคลียร์ตัวนี้น่ะให้มันลงโต เฮาบ่ได้ว่าสิผิดสิร้ายกันดอกแต่เพิ่นไปหั่นเพิ่น ไปแล้วเพิ่นว่าบ่ได้แล้วนะแนวเว้ากันนะ แต่เฮาก็เลยว่าถ้าไปถ้าเจ้าเฮ็ดบ่ได้เนี่ยมันบ่ได้เด้แบบนี้เฮาเว้า หนึ่งมาเรื่องนี้สองมาก็เรื่องเว้าแพ้วคือเฮาเว้าแหละพ่อ เฮากับ ว่าเฮาเว้าอะไรเฮามีรูปมีหยังไดก็เฮาสินั่นน่ะ เฮามีรูปมีหยังข้างในเรียบร้อย
มันก็เปิดให้พ่อแล้วเบิ่ง
นี่เจ้าสิว่าได้ไหนเฮาถามเจ้าสมมุติว่าพ่อสมมุติพ่อเห็น
สังเกตเบิ่งเนาะ
อืม
นี่เด้อสมมุติว่า
ก็เห็นรูปเมียอยู่กับผู้บ่าวอืม
อันน่ะ แม่นสมมุติว่าเมียเจ้าอยู่นี่เจ้าสิคิดบ่ว่าโอ๊ยหมู่กันนี่ นี่เจ้าสิคิดบ่แบบนี้พ่อ เจ้าอ่านเบิ่งนี่ เป็นเจ้าเป็นพ่อพ่อก็สิบ่คิดกันว่าหมู่อยากว่าว่าหมู่กับหมู่สำหรับเฮาบ่เชื่อแล้วพ่อ
เออมีรูปแล้วก็มีหลักฐานอีก
บ่แม่นว่านั่นได้ เฮาสู้ชนมาทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ทุกข์ยากกันเฮาก็อดกับลูกกับเมียเฮาความซื่อโลด
อืม
อืม แต่พอว่าจังได๋ซั่น
มีความคิดในใดเนาะ
อืมความคิดจังไดเรื่องลูกเรื่องเต้า
ก็ มันก็บ่จักแนวคิดแหละคันว่า ผู้นั้นผัดอยู่พุทธมันคันว่าเว้าอันนั้นแล้วก็มันต้อง
เอามา
สอง
มาจ้องหน้ากัน
อ่า
มันจังจักแนวเว้า
แม่น
แม่นมันต้องได้ยินจาก
อืม
คุยนำกันเนาะ
ปากผู้นั้นอีกแล้วเนาะ
แม่น
อืม
เออ
แต่ที่พ่อมานี่มาจอบเพื่อนซื่อๆโอ
แม่
อ๋อ
้
แล้วก็มีอีกตัวหนึงเมื่อคืนนี่น่ะโทรมาหาโดยตรงโลดว่า
เป็นไง
ถามว่าบ่ฮู้บ่ว่ามีลูกมีผัวแล้วฮู้เพิ่นเว้าได้เฮ็ดหยังเพิ่นว่าที่โลดได้พ่อเอ้ย
บอกบอกเราเบิดว่าผู้โทรมาน่ะแม่นไผจะต้องเว้าชื่อแบบ
ก็ถามแล้วว่าเป็นหมู่หรือเป็นหยังก็เป็นผู้บ่าวเพิ่นเว้าได้
เอาเพิ่นเว้า
ผู้ชาย
แม่น
ตรงๆเลย
โทรมาแม่นบ่
ตรงๆเลยเพิ่นเว้าน่ะถามพ่อแม่นี่ก็ฮู้เพิ่นก็ได้ยินโทรเมื่อคืนนี่น่ะ
อ๋อ อ่า
ถามว่าเป็นหยังกัน เพิ่นก็ว่าผู้บ่าวแล้วถามว่าเจ้าฮู้บ่ว่า
อ่า
แต่เรามีลูกมีผัวแล้วฮู้อยากเฮ็ดหยังเพิ่นเว้า
อืม
เว้าที่เราได้เพิ่นเว้าน่ะ
แม่แล้ว
แล้วก็คืออันหนึงแหละเพิ่นเว้าแบบว่า แบบว่าคันหาคันเอาผัวใหม่แล้วนะเพิ่นเว้าน่ะตั้งแต่เว้าที่เฮาน่ะคือสิได้ดีกว่าเจ้าเพิ่นเว้าน่ะนะ
นี่
เพิ่นเว้าแนวนี้ก็เฮาสินั่นน่ะเฮาก็บ่เว้าหยังเฮาก็ว่าเออคันเจ้าเว้านั่นน่ะก็เมื่อเฮาเว้า
เนาะ อ่า
มันคือสิบ่ลงตัวกันแล้วแม่นบ่อ้าย
อืม
แม่น
เพราะว่าเฮาเว้าแบบนั้นแล้วเพิ่นก็ยังว่าแนวนั้นอยู่กะมันก็คือสิจบแล้วความหมายมันก็ได้
เออ เนาะ
อืม
อืม แต่ว่า
มีแต่ให้พ่อนะสมมุติว่าให้พ่อ นั่นเบิ่ง
ถามเบิ่งเนาะ
แม่นแล้วก็มันแม่นหรือบ่หรือบ่แม่นแต่ว่า
ปรึก
ให้พ่อเว้าเบิ่งนั่นแหละ
ปรึกษาให้ทางแต่พ่อปรึกษากับทางลูกเบิ่งเนาะ
แม่นปรึกษาเบิ่งให้พ่อถามเบิ่งกับดีมันแม่นบ่จังซี่
เพราะว่าเที่ยวมานี่ทางน้องได้หันโทรหาเนาะโทรหาอย่ามีมีอันอย่าปรึกษา
แม่น แม่น
ว่ากระแตนี่ส่วนขายเฮือน
ๆอ๋อ
ส่วนขายเฮือนน่ะแบ่งเป็นสองส่วนแต่เฮานั่นว่าบ่พร้อม
อืม
แต่ทีมงานเฮาก็คือก็ง่ายก็มีแต่เฮาเบ้าผู้เดียวก็บ่ได้ตัดสินใจผู้เดียวก็บ่ได้ใช่นะพอเพราะว่าหลายคนมาซอยเนาะ
อืม แม่นแม่น
นับตั้งแต่ซื้อที่แล้วก็เฮือนซ่านเพื่อจะได้มาหลังนี่ก็บ่แม่นแต่ผู้หนึ่งผู้เดียว แล้วก็ผู้ใหญ่ก็มาหลายคนหลักๆก็คือทั้งบ่อเตียงบ่อจันแล้วก็หลายๆคนที่ว่ามากลัวสิเฮือนหลังนี้แล้วไปสมบูรณ์เนาะ
แม่น
แต่เฮาสิว่าว่าเออน้องไล่ถูกแต่ก็แต่บ่อยู่ก็เฮาก็เว้าบ่ได้อีก
ต้องสองคนเนาะมานั่งเคียงกัน
ต้องเอากระแตเออแม่นเอา
มาคุยกันเนาะ
เออ
กระแตมานั่งน้ำกันแล้วก็ทั้งพ่อสองฝั่งสองฝ่ายมาฟังน้ำกันว่ากระแตนี่สิตอบว่าจังไดแล้วก็
เราคุยกันเนาะ
อืม
ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นที่สุดซอยมานี่ เพิ่นสิว่าจังไดก็ขึ้นกับความตัดใจกับเพิ่นอีกเนาะ
คือทางแท้เฮาเองส่ำนี้เนาะ
คือทางเฮานี่มีแต่เฮาเป็นหน้าที่เป็นสะพานบุญถ้าเพิ่นว่า อยากให้น้องกระแตคือน้องได้ถึกเฮาก็ยัง
ยัง
เว้าบ่ได้อีกเลย
เอ่อ
แม่นคือน้องได้ถึกแต่กระแตผิดนี่กระแตเอายังไปบ่ได้สักอย่างก็สุดแล้วกับแต่เพิ่นอีก
แม่นเด้
อันนี้ขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่ แต่มื้อนี้ที่เฮามานี่ก็อยากมาฟังเบิ่งเพราะว่าน้องเพิ่นนี่โทรหาอยากมีเรื่องปรึกษาแล้วก็มาก็ให้ห้องใส่เฮาก็ได้ยินข่าวได้เห็นหน้าตาก็เฮาก็บ่ได้มุกดีใจ
ปรึกษา
อืม
อยากว่าสิไปหาน้องกระแตอยู่บ้านดงบางแง้วไปถามเบิ่งเฮาสิฟังแต่ฝ่ายเดียวเฮาก็เป็นไปบ่ได้ว่าสิเข้าข้างฝ่ายเดียวมันก็บ่เป็นธรรมเนาะ
อืม แต่น้องเพิ่นปัจจุบันนี้อยู่บ้านดงแงวเดะนี่
แม่น
เบิด
อยู่เฮือนพ่อเลยแม่นบ่
แม่น
ทั้งน้องทั้งหนุ่มเลยอ๋อพุ่นแหล้วซั่นเนาะ
อ๋อ อื ม
ต้องมาหาคนอยู่เพื่อนเพื่อนเนาะ
แหน่เฮาต้องไปถามอยู่พุ่นสองฟังอีก
ต้องฟังมืออีก
อืม
พ่อยบ่แม่นนะเฮาไปให้นี่เด้อเฮาไปถามไปถามต่อ
แม่น
แม่น
ปาก เพราะว่าจากน้องได้จากพ่อนี่ได้ยินเบิดแล้ว ว่าเป็นจังใดจังใดแต่เฮาสิไปตามพุ่นได้สิตรงกันบ่เนาะ
โดย
โดย
บ่แล้วก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองก้ำสองฝ่าย
แม่นพี่ก็ฮักพุ่นก็ฮักเฮาบ่ได้ว่าให้ซอยปลาแล้วเฮาก็บ่ได้ว่าอยากให้แตกแยกกันในครอบครัวนะเพื่อมัน
แม่น
อ่าถูกต้องกันเนาะ
เป็นแบบนี้แล้วแม่นเพื่อมันเป็นแบบนี้แล้วเฮาก็สิให้ปรับความเข้าใจกันคุยกันไปว่า
ต้องการเฮ็ดก่อนทาง
กระแตนี่ได้เว้าอีดีบ่ว่าสิไปเอาผัวใหม่แต่มีผัวว่าผู้แพ้วแต่สิบ่เอาผัวคนนี้
อืม
เนาะสิบ่อยู่นำได้เว้าอีดีบ่จากผัวเนาะพ่อเฮาก็จังถามมังก่อน
ได้ซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นไปเลยเนาะโอ้ย
แต่ซุมพ่อเห็นดีว่าที่ซุมลูกเว้า
อืม เออ
โทรมาคืนนี้เนี่ยบ่แม่นโทรหาบักไล
ก็แล้วแต่เว้าเบิ่ง
บ่
โทรมาหาพ่อนี่เก้าโมงปลายสิบเลยเนาะ
คือแม่เว้าแล้ว อ่า
โทรมาว่าอีพ่อบ่นี่แม่นโทรมานี่เฮาว่าเจ้านี่อีพ่อเอ้ยบ่ได้มันบ่ได้เว้าให้มันก็บ่จุบเจือ
อ๋อ
เฮาว่าจะขายดินกับเพื่อน
สิเมื่อขายดินขายเฮือนแล้วสิได้แบ่งกันกับไอ้ไล่สองคน
แบ่งกันน่ะแบ่งกันสองคน
อ่าอ่า
น้องแตเพิ่นเป็นคนเว้าเนาะอืม
พ่อแม่ก็เลยเว้าว่าที่นี่คันว่าขายไปตุกติ๊กเด้บ่เกี่ยว เขามาสัมภาษณ์แต่สัมภาษณ์แต่เฮากับอะไรมันมันเว้าซี่คืนนี่
บ่ได้เกี่ยวกับน้อง
เออ
เออ
บ่น้องบ่มีส่วน
พ่อก็เลยตัดตัดตัดสินออกว่า ตัดสินบ่ได้ เพราะว่านับแต่แป้นแผ่นหนึ่งพอบ่ได้ไปเฮ็ดไปทำพอบ่ได้ช่วยพอก็ทุกข์ยากคือกัน
อ๋อ
อืม
เนาะล้วนแล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหรือว่าพวกที่เป็นสะพานบุญ เพิ่นเว้าแล้วก็สุดแล้วแต่เพิ่น
โดย
เลย
ก็พอก็เว้าไปนะพอก็บ่มีสิทธิ์ที่ตัดสินให้ว่า
แม่นแม่น
ขายเด้อ
โดยพอก็ว่าถูกอยู่
อืม
ถือแล้ว
พอ
อ๋อ
ถืออยู่ถืออยู่
ถือแล้ว
ถูกอยู่ดอก
เนาะ
อืม
อ่า
มันเป็นชั้นในคืนนี้หั่นแล้วก็จบกัน
พ่อจ้อยว่าจังได๋ซั่น
อืม
ก็
มันก็บ่จักได้เว้าคือดองเว้าหั้นแหละ
อ๋อ
อืม
เอามีแต่ไปถาม
ในเรื่องที่ผ่านมานี่พ่อนี่ฮู้อยู่บ่ลูกเคยนี่เฮ็ดแนวบ่ดีกับอันกับลูกกับเต้านี่ เคยอยู่บ่
บ่ได้บ่เคยได้ยิน
แน่
อ่
อ่าบ่เคย
เอ่อ
า
ได้ยินเนาะ
อืมทางลูกเคยก็ว่าตั้งจิตตั้งใจหาเงินหาคำอยู่นะว่าซั่นติ
แม่น
อ่า
ในเรื่องเงินเรื่องคำนี่ก็ได้ยินก็แต่จมว่าจังไดอยู่บ่
บ่ได้ยินแนวใดนะ
เงินที่ผัวหามาได้นะสมบูรณ์ถามเออว่าว่าตกเออเงินเอาไปเล่นไปกินบ่
แม่น ที่ผัวหามาได้นี่ผัวแต่ละเดือนนี่ผัวไปดินไปกินแต่บ่ได้
อืม
บ่หรือว่าเฮากินมือลูกเมียบ่นะ
ให้ลูกให้เมียบ่เห็นนะ
บ่บ่ได้ยินเว้า
อะไร
อื
นำได้เลย
ม
แม่นเขาว่า
บ่ได้สอนสุพังหยังเนาะ
เฮาก็บ่ได้ยินคือกันจะม้อยอยู่
บ่
เออ
อืม
ก็คือเฮาเว้าแหละเฮาหามาได้เฮายัง
มีแต่คิดคือมันเว้าแหล้ว
คันบ่ฮอดเฮือนเฮายังบ่ซื้อหยังเด็ดขาดเฮาต้องให้เมียก่อนเท่านั้น
เนาะ
อืม
คิดว่าคิดว่าอ้ายน้องพ่อแม่อีตนเนาะเอ้าซื้อให้กินเด้อลูก
อีหลีเฮาเว้าอีหลีนี่
อืม
ยังบ่กินหิวมาให้เมียกินอยู่เฮือนพี่
อันนี้บ่เป็นพร้อมลูกอันนี้
เออบ่แม่นว่าเข้าข้างเดียวมันความจริงถามมันเองนี่นะ
บ่แม่นว่าพร้อมลูก
อ้ายจนเว้าหยอกว่าอดได้เลยเนาะเอ้ยเมื่อเฮือนได้ดิเมื่อให้เจ้บ่ได้ดิเออ มันก็ฮับ
เมื่อยเจ้ได้ติ <laughs>
เออเมื่อให้เจ้เพิ่นได้ดิอ้ายบอก
เออ
ฮับมันก็
บ่ถ้าดองเราก็จะฮู้ลูกลูกเราเป็นสภาพแบบใดเราก็ฮู้หมด ฮู้แล้วแต่เราเว้าบ่ได้เราก็ดีบ่ที่เรา
ลูกเนาะ
ลูก
อืม
ก็บ่
นั่นแหละ
ลูก
เฮาเว้า
ปกติ
มันบ่คือ
บ่ได้เว้า
เนาะ
ใจเฮา
หลายก็เอาไปมาโอ้ขอโทษนำลูกเจ้าเหยียบปากเราอีก
อืม
ไว้เฮาบ่ได้ยินเฮาฮู้หมด
อืม
บ่แพ้ลูกหรอกเอา
อันนี้เออบ่แพ้ลูกเราหั่น นะ
ลุงเล่าแล้ว ดูว่าแล้ว
ต้องมาตักมาถามทางน้องแต่อีกแล้วเนาะ
ต้องมาถามเบิ่ง
เออไม่แต่นั่นแหละ
เนาะ
ถามทั้งนั้นแหละ
ตามเบิ่ง
ถามไทยเบิ่ง
อืม
ว่าที่ชาสบุญเลยเนาะทั้งหมดสุขูสุคนลูกเต้า
โดย
โดยโดยเอา
มานี่
โดยโดย
คันถามแล้วอยากให้ถามข้างแน่
ว่า
เคยเฮ็ดแรงเฮ็ดงานอยู่บ่ เคยแต่งเขา นึ่งเขานึ่งน้ำตำแจวให้ผัวไปเฮ็ดงานอยู่บ่ตอนนี้ก็อยากให้ถามเบิ่งแล้วนอนกันจักโมงตื่น ก็อยากให้พวกลูกนี่เจาะจิ้มเข้าไปมันเลิกๆกว่าหันอีกมันจังสิสามารถตีราคาออกได้ว่า มันเป็นไปแบบใด แต่พ่อแม่นี่ฮู้หมดแต่ญาติพวกลูกบ่เชื่อ
กับผัวก็ยัง
เนาะคันว่าไปเออ
ผัวก็ยังบ่เว้าหยังนะข้อมันอยากอยู่ร่วมกันแหละลูกเมีย
บักไลนี่เว้าความจริง เนาะมาแต่อิดเมื่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเก้าโมงสิบโมงหนึ่งเขาให้เมียกิน พ่อแม่บ่ได้ว่าลุงชมจังว่าเรียกห้องในคิดจิตใจพวกส่วนที่เป็นสะพานบุญนั่น ในการถามให้ลุงเลือกเจาะจิ้มเข้าไปหอดแรงงานอีก
ถามว่ากลับคืนคือว่าสมมุติว่าบ่ได้ว่าให้จิกเนาะ
เออ เออ
คือว่ากลับคืนมาหาลูกหาผัวคือเก่าแล้วให้เปลี่ยนตัวนี้ให้ปฏิบัติตัวนี้ได้บ่
อ่าตัวนี้ก็สิ
หากก็บ่ทันถามน้องไลจักมันหับหรือบ่เว้าไปซื่อดอก
อืม ก็ถามเบิ่ง ว่าตัวนี้หันเฮา
อืม
ก็คือมันเว้าแหล้ว
ก็ต้องมาฟังสองฟังสองฝ่ายก่อนตัวนี้เฮาสิปัดบัดเดียวก็
แม่น
แม่อันนั้นแหละแม่ก็เว้าไปก่อนเว้าก่อนลูก
บ่ได้เด้อน้องเด้อ เนาะ ถ้าว่าไปสมมุติว่ากระแตนี่ ปรับสิปรับเนื้อปรับโตหรือว่าสิมาอยู่กับลูกกับผัวน้องได้บ่เอาแน่แต่ตัวนี้ก็สิโทษคนเดียวก็บ่ได้ตัวนี้เนาะ
อืม
แม่น
อืม
ก็ฟังเบิ่งสองฟังสองฝ่ายก่อนโดย
ความผิดความพลาดเนาะมันขึ้นกับทุกคน
คนเฮา
ต้องมีผิดมีพลาด
คน แม่น ขนาดดิ้นอยู่น้ำปากก็ยังกัดเนาะ
ผิดตำเทือตำทีก็สิปัดกันนี่ก็เว้าบ่ถูกเนาะ
แม่น ว่าสิยำคักๆมันก็ยำชะลิ้นตัวเอง
แม่นก็
แต่แม่นกับสะบุญเว้า
ฟังเบิ่งก่อน
แม่นนั่นแหละ
ถ้าสิตัดบัดเดียวมันก็บ่ได้เด้อน้องเด้อฟังเบิ่ง
อ่าเราฟัง
ฟังเหตุฟังผลก่อน
เบิ่งก่อน
บางทีเมียก็อาจสิเฮ็ดบ่สดผัว ผัวบ่มีเวลาไปนอนตัดอ้อยสามคืนสี่คืนเป็นอาทิตย์บ่มากอ่ะความน้ำมุกน้อยใจลูก
โอ้โห
ว่า
เมียก็มีเนาะ
บ่
เห็นไปแล้วเนาะ
โดยมันก็อาจสิลองใจผัวเบิ่งสินะมันก็บ่อันนี้เฮาก็เว้าก่อนเว้าแบบสมมุติเนาะ
เออ อืม
บางทีผัวไปตัดอ้อยอันนั้นว่าไปปลูกคือเพิ่นปลูกอ้อยปลูกหยังอาทิตย์หนึงบ่มาหาลูกหาเมียความมันนั่น
เหงาเนาะ
ยังมีน่าจิตใจมันเหงาก็อาจสิเฮ็ดหยอกผัวก็มี
อืม
เนาะอันนี้เฮาก็
แม่นแม่นแม่น
มันก็หลายคนเลยเนาะ
อันนี้คือเขาเว้าเพื่อเพื่อ
แม่น
เพื่อ
เว้าเพื่อไว้ตอน
สองกับสองกับ
เออเอาไว้
นี้นะน้องเด้อบางที
สองฝ่ายเด้อเนาะ
อ่า
โอ้ว่าเฮ้ยเฮ้ยแบบแม่นอยู่เป็นหมู่นำกันนี่ผู้ชายแต่ว่าเป็นหมู่แบบความนั้น
นี่คือเป็นหมู่เนาะอ่า
แม่น มามาเฮ็ดเบิ่งดูสิแกล้งผัวเบิ่งดูว่ะก็
อืม
ส่งมาให้น้องผู้ผู้น้องหันส่งให้หยอกอันพี่อ้ายตัวเบิ่งดูพี่อ้ายตัวสิว่าจังไดก็มีตัวนี้เนาะเฮาก็
เออ
เว้าก่อนก็บ่ได้สินะแม่แต่เฮา
แต่ว่า
อืม
ฟังเบิ่งก่อนฟังเบิ่งสองฟังสอง
แม่น
แม่น
ฝ่าย
แต่ว่า
คือเฮาเป็นคนกลาง
แม่นคือน้องน้องไดนี่ สติขาดแล้วว่าซั่น
อืมฟิวฟิวขาด
อ่าฮ้อนแฮงอะผิว
คิดหลายเนาะ
แล้ว
ขาดแล้ว
เออคิดหลายเลย
เห็นภาพแล้วฟิว
คิดหลาย
คิดหลาย
ขาดเลยน้องไล
<laughs> เออ
ก็
สองสองเทื่อโทรมาเพราะว่า
เออ
แต่โทรมาแล้วพญาโทรมา
อืม
เราช่วงนี้ได้โทรไปเนาะ
อืม
พอญาเราก็เว้าเลยนะ
เราก็เว่าแล้วเราเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยบ่แม่นว่ะ เราก็เล่าเรื่องสู่ฟังเราว่าคอยนี่เราก็ไม่ได้เว่าชุบเชื่องได้เราว่าคืนนี้ไร
บอก
โดยโดย
โดย
เราว่านับแต่ไปอยู่น้ำคอยนี่ก็คอยก็เบิ่งยากเลยเราอ่ะเราก็ว่าบ่ได้บ่ได้ถามรถ
โอ้
เราก็บอกให้มา
นิดหน่อย
หลายคนเว้าหลายคนว่า
แล้วแต่บ่มา
อืมคอยคอยเบิ่งยากเลยเราอ่ะ
ผัว ผู้เป็นผัวก็ยังคิดหนักไปอีกเนาะ
เออ นักแล้ว
อืม
อืม
เราว่าบ่นั้นเนาะเราเป็นคนเอาไปเด้
อ๋
เรา
บัดนี้
อ
ยันติแล้ว
คันเอาไปบัดอีแท้ก็บ่บอกพ่อบอกแม่มาก็บ่บอกอีกลักเอาน้องเมื่อก็บ่บอกอีกพ่อก็บ่ฮู้
อ่า
โอ้
หลักเมื่อแล้วได้บ่ฮู้ได้นี่
เนาะเออลักเอาเมื่อโลดบ่ได้บ่ฮู้ได้พ่อแม่ทางนี้ได แทนที่มาพูดคือเว้ากับชาวบุญเมืองนึงแหละถ้าว่าบ่ได้เฮ็ดไปบ่สร้างยางบ่งามก็จะต้องมาหาพ่อหาแม่พี่
เออแน่นอน
แม่น
เอออันนี้เจ้ากับรีพ่อแม่อีกเอารถมามาเชียงไว้นี่วานนี้
โอ้
ลี่นะมันบ่ให้เห็นฉันนะ
นี่บ่ให้เห็นเลย
อืม
เออ
หากได้ยินแต่จุกว่าว่า แม่เอ้ยว่าอัน เอ้ยแต่นะเราบ่หานมาหาเจ้าว่าซั่น
บ่หารแล้วติ
เออเป็นหยังจังเรื่องใดจังบ่หานมาหา
อืม
อ่า
แม่แม่ก็เว้าสิ
อืม
บ่จักน้ำลาวแหละ เราไปแล้วว่ะ
อืม
ยันรู้สึกตัวเองมีตัวเองนะ
วัน
ตัวเอง
แหละ
นี้
ผิดนะ
ไป แม่คิดที่ดอก
ไปอยู่พุ่นกับไม้น้องนอนน้ำอีตุกเว้าหั่นเพิ่นนอนชั้นหนึ่งอีตุกนอนเอ่ออีตุกนอนชั้นหนึ่งตีจะฆ่ากันน้อยอีตุกเว้าอยู่
หมอนี่เว่าก็สิปรงใจแล้วว่าไปกับน้อง
อ๋อ
พอไปแล้วก็ได้อยู่กับน้อง
ไปก็เว้าคักแน่น่ะนะว่าห้ามกินเหล้ากินเบียร์มันไกลลูกไกลผัวแม่นบ่เอ้ย
ถึงแล้ว
ก็เว้าคักแน่ก็คักแน่แล้วเว้าก็ว่าได้
อ๋อ
บัดโทรไปมื้อนั้นว่าเฮ็ดหยังกินเบียร์เมา
เนาะ
ไอ้ที่กินเบียร์นี่กินอยู่ไส
กินอยู่ไสก็บ่ฮู้ว่าโอ้ยคัก
บ้านมันพุ่นแหละ
คักน้ำตุกอะไรนะตุกนั่นน่ะนะบ่ต้อง
ครับมันน้องมันน้อง
คักน้ำตุกแหละเพราะว่าตุกก็บ่แม่นน้องเฮาน้องแล้วหักตุกแล้วหักชื่อชื่อ
อืม
ว่าไงว่า
แล้วบอกเฮาตาม
หักอ้ายเนาะ
เออ
หักความผูกพันเนาะคือว่าบ่ตี้แหละเพราะว่ามาอยู่นี่ก็บ่แม่นว่ามื้อนี้มื้อเดียวเนาะตั้งแต่น้อยๆจนใหญ่เป็นสาว
คันว่าเฮาหนึ่งมากเฮาบ่เห็นฮู้เห็นหยังพวกนี้คันเราบ่เว้าเองเฮาก็สิบ่คิดปานนี้
บัดนี้ ฮู้แล้วไผ ไผเป็นคนส่งมาให้เจ้าฮู้
น้องเรา
น้องตุ๊ก
น้องเราเอง
ตุกก็แหละเพราะว่าไปนํกันเด้
อ๋อ
อืม
ไปนำกันสินี่
ว่าง่ายว่าน้องนี่สิบ่พร้อมเอื้อยหันนะ
แม่นแม่น
สิ
น้องน้องน้องชวนมาเอื้อยเอื้อยเอื้อยบ่อยากมา
เอื้ออยากมา
ไปสภาพนั้นก็ได้
เพราะว่าเพราะว่าเฮาเฮาโทรถามชองชามก่อนฮอดมื้อสิมาเฮาก็ถามแล้วว่ามื้อใดสิได้มามื้อวันจันทร์วันอังคารวันอังคารวันพฤหัสอยู่หั่นแหละ
อ่า
มันหลด
มื้ออื่นไปเลยก็ได้
บ่ได้ยากเรื่องนี้นี่ได้ถามเรานี่เองนี่นี่นี่เราที่ไปชมชายช่องในเฮือนนั่น
เป็นได้ไรฉัน
ได้ถามเรานี่ไปชมชายดองนี่
เอ้าก็เว่ามือมานี่แหล้ว
บ่บ่แม่นดีบ่
มื้อนี้มื้อนั้น
แม่นอยู่ว่า
อันแน่เห็นบ่
ชุกพอวันชุกพอวันเสาร์
วันเสาร์แล้ววันอาทิตย์เองนี่ เอาไปเอามาฮอดวันคานบัดนี้น่ะเฮาเว้า
เลื่อนไปเลยเนาะ
เออ
เฮาก็
ถ้าดองแล้วขึ้นไปอาบน้ำก็เมียแล้วก็ว่าอ้าว
เราจะให้พอเรา
จังมา
ยังไม่ได้ไปหา
เว้ามื้อนั้นก็บ่มาเว้ามื้อนี้ก็บ่มา
ยังไม่ได้ไปครับ
บ่ได้พบกันบ่ที่นี่บ่
พบแล้วอยู่บ้าน
อ๋อครบแต่อยู่บ้านเนาะ
แต่ว่าตอนที่พ่อมานี่
ไม่ได้เว้าหยังกันบ่ได้บ่ได้
ก็แต่นั่นนายอยู่เฮือนแม่นว่าตอนนี้ แต่ว่าบ่ได้เว้าเรื่องผิดกับลูกกับผัวบ่ได้เล่าสู่ฟัง
บ่
อ๋อแบบปกติทุกอย่างเลย
ที่ว่าเฮาครับเราตามขึ้นมาแล้วบ่เว้าเนาะแม่นบ่จะต้อง
พ่อบ่ได้ถามบ่สาวเอ้าเป็นหยังแต่คือบ่เมื่อเฮือนเมื่อซานเมื่อหะบ่ได้ถามเพิ่นบ่
ถามก็มีแต่ว่ามานอนเบิ่งเฮือน
นี่
โอ้
มีแต่ว่าอยากมานอนอยู่เฮือนพี่
นั่นก็เพิ่นบ่ได้เว้าอันนั้นสู่ฟังก็เลยบ่ฮู้ทางนี้ก็เลยบ่ได้
บ่ฮู้แล้วเนาะ
เรา
มีหยังเกิดขึ้นเลยนะ
ก็บ่ติ
คิดว่ามา
แล้วก็คิดอยู่ว่าเอ้ยยันพลิกลูกกับผัวอยู่แล้วแล้วแต่มาแต่ว่าบ่ได้ถามเรื่องปานนั้นแล้วก็
เออเราแบบคนนั้นแหละ
คนแบบบ่ค่อยเว้าปานใด
บ่ค่อยเว้าปานใด
ถาม
คำเว่าของลูกท่วมเลยที่
เออ ลูกท่วมแล้ว
ท่วม
ลูกบ่จิตลูกว่าบาทอันเราได้บาทหนึงลูกได้ชิป
อืม
เราเราบ่ตอบบ่ได้
อืม
มีแต่
มีแต่
เรื่องมัน
มีแต่ให้พ่อแหล้วมาถามเบิ่งเทื่อนึง
อ่ะ
อืม
ว่าอันที่เฮาเว้านี่แม่นอีหลีบ่หรือบ่แม่นเท่านั้นแหละ
ถามจากปากน้องแต่แล้วว่าแม่นบ่
อืม
อืม
อ่าที่
อืม
แต่ทำทำทีมงานเพิ่นนี่แล้วเพิ่นสิไปนะเพิ่นก็ถามละเอียดแล้ว
เพิ่นเว้านะ
เออเพิ่นก็ถามละเอียด
ไปเยี่ยมยามเบิ่งอยู่
เอาไป
แล้ว
เนาะ
เบิ่งอยู่พี่น้องเนาะ
แม่นก็สิเข้าแวะไปเบิ่งก่อนถ้าว่า
เอานำกัน
คันจะคันจะต้องถามก็
สิพ้อเนาะ
บ่ได้คือเก่าเนาะมันบ่
อืม
ก็ต้อง
แพ้มัน ตัวอย่างฉันจะให้เห็นด่าเรื่อยๆ
ถามเบิด สองฝ่ายอะนะ
เฮ็ดกับลูกกับเมียก็สุดได้คือพ่อก็เห็นแม่นบ่พ่อ
เออ แน่
ฮ่าเฮาเฮ็ดแท้นำเมียนำลูกเฮา
ชำลูกมันน่ะน้องหันก็ได้จนใหญ่จักแล้ว
สุดๆเลยเฮาทุ่มเป็น มีเท่าใดเฮาใส่เท่านั้น คือพ่อเห็นแหละไปพ่อก็เห็นเองกับตา
อืม
อืม
สู่ชนแล้วเนาะเพื่อครอบครัว
โอ้ย เว่าขอโทษนำทั้งบัตุคูทุกคนเนาะขออนุญาตบัดคำนั่งกินข้าวอยู่นี่ น้องขี่ไปแม่อะไรลูกเจ้าขี่เลยก็ได้ไปล่างขี่ก่อนจะมากินเขา
ว่าว่ามันโดด
เออ
อืม
ว่าขอโทษตัวนี้นะตัวจริงความจริงเลยไม่ได้เอามาหาใส่
เดี๋ยวว่าได้มิกไผก็ฮู้ว่าเอามาเลี้ยงตั้งแต่
อือ
ของเขาก็คืออีต้น
น้อยๆเนาะตั้งแต่
เพิ่นหา
เฮา
แม่
กันนั่ง
เนี่ย
นั่นพู้
กระโดดกระเดดชื่อ
อืมพอพ่อแล้วก็นั่น
นับแต่แม่นับแต่แม่เสียนะ
มันน่ะคิดยังคิดใช่ว่าแม่มือเราสิตายนะว่าไล่เอ้ยบ่งน้องเด้อ
อืม อืม
เท่านั้น
อืม
อื
กะตัวนี้กะบ่เที่ยงเฮา
ม
เออ
ก็เห็นอยู่นี่ตั้งแต่น้อยเนาะพอพอแล้วก็คือแบบชายโสด
ฮะ
ไปมีครอบครัวใหม่เฮาสิเอาลูกไปก็เกรงใจลูกเกรงใจเมียเนาะ
แม่น
โดย
อืมแม่นอยู่
ก็แม่นตัวนี้
ของเราแหละ
กับบ่ตีแล้วคะละว่าเราอยู่เฮือนกับเราเฮ็ดหยังบ่ได้พ่อนะคำเราก็เนาะ
อืมก็บ่ติ อืม
ถ้าเอาตัวเองเรารอดก็ยังดี
อืม
หมดนะ
อืม
อ่ะมีแต่ว่าเฮาสิ
เนาะ
ไปฟังทั้ง
เข้าไปถามเบิ่งฝั่งนั่นก่อน
น้องแต่นะเนาะ
โดยโดย
อ่า
เนาะเฮาสิตัดสินฝั่งนี้คนเดียวร้อยก็บ่ได้
โดย
ต้องไปถามเบิ่งสองฝั่งสองฝ่ายแล้วก็เอิ้นมาคุยกันบัดนี้
แม่น โดย
ว่าสิเอาจั่งใด
นัดมื้อวันกันเนาะ
ให้ แม่นคุยกันให้ เพื่อความเข้าใจกันและ
อืม
ว่าสิทางพุ่นสิยอมเปลี่ยนแปลงแต่ทางพี่ สิเอาจั่งใดเนาะ
แม่น
บ่พอใจแบบไรก็จั่งคุยกันเอาทางผู้หลักผู้ใหญ่มาเว้ากัน
อืม
เฮาเว้าแต่เฮามันก็บ่สุด
เนาะโอเคนำอยู่เด้เป็นจั่งใด
บ่สุดแหละ
แม่น
คือแม่เว้านี่แหละอย่าแต่เอ้ยอย่าพาเว้าลูกเอ้ยอย่าเว้าง่ายหลายแม่เว้าน่ะขายนะ
อืม
อืม
มันบ่ง่ายได
แม่น
อืม
เอ้าเนาะเรื่องแบบนี้มัน
คำขายก็เรื่องต้องถามผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพูดผู้เพิ่นมา
อืม
อืม
ผู้เพิ่นใจบุญพูดมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานให้อยู่ได้นั่นนั่นว่ะ
บ่
เฮาบ่
มัน
แนว
มีสิทธิ์
สิแป้ง
แหละ
เว้าหยังดอก
แต่งกันบ่ได้เชื่อลูกได้
บ่มีสิทธิ์แหล้ว
อืม
บ่มี
อืม
แต่เฮือน
เฮาบ่มีหยัง
เฮือนอยู่คุมื้อดินอยู่คุมื้อยังบ่เตรียมซื้อให้บ่ยังบ่ได้เว้า
แม่น
เฮาบ่มีว่ะ
ฉันสิได้นี่ได้
แม่น
แต่สิมาตัดสินว่าขายนั่นขายนี่โยมมันบ่ได้เด้
คำว่าเป็นดินตัวเองสองคนเนาะบ่แล้วก็หากัน
เออ
แม่นขายง่ายอยู่นั่นน่ะหันก็ยังบ่ง่ายนะก็ว่าเว้าตามเรื่องมันเนาะ
สมสร้างนำกันน่ะจั่งว่าอยู่ซั้นน่ะ อาๆแม่นอยู่แม่นอยู่
ย้อนสาเหตุจังไดจึงขาย
อ่า
มันเป็นมาจังขายนะไผเป็นอะไรจะต้องถามอีก
สา
แม่น
สาเหตุจั่งใดจึงหารสองติ
เออมันแม่นไรมันถามเบิ่งหลายๆคนนี่มันสมควรบ่หารสอง
อืม
บ่งตัวโลดสองพูดได้หยอก
อืม
อืม
สองสามก็บ่บ่เว้าได้บ่สนได้นี่จังผิด
ช่วยว่า
บ่
อืม
เจ้าไปเจ้าไปแบบไหน
ได้บ่ความผิด
ผัวไล่หนี้ไล่ห้ามทำนี้แบบไดย้อนหยังจังไร
สองกำสองฝ่ายตกลงเห็นดีแยกกันจึงว่าแม่นเนาะ
ก็ต้องได้ถามครั้งแน่
อยู่เลยสิมาขายมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ ก็แม่นแหละตัวนี้ก็มันบ่แม่นง่าย
ว่าจะขายโหลดโทรมาบ่ได้เอาอย่างอื่นหรอกว่าจะขายโหลด
เว้ากันแล้วแล้วก็อะไร
โทรบ่ได้ว่าราคา
ไปง่อยพุ่น
อืม
นี่นะ
เพราะว่าเฮาเว้านั่นก็บ่แม่นเฮาไล่หนีเฮาเว้าว่าคันว่าเปลี่ยนบ่ได้เด้ คันเฮาเปลี่ยนบ่ได้เด้ว่ะยกตัวอย่างที่เฮา
อ่า
ไอ้ก็ว่าคันเจ้าเว้าของฉันน่ะก็แล้วแต่เจ้าซะ เจ้าสิเลือกเอาใดก็แล้วแต่เจ้า
อืม
เขาก็เลือกไปเขาก็บ่ได้ว่าสิไล่หนีแบบนั้นแม่นบ่อ้าย
อืม
แต่ว่าให้เปลี่ยนแหน่บ่ได้บ่ทำเรื่องคันว่ามักฮักจากอยู่นำกันอีหลี คันอยู่แบบนำกันแบบนี้มันบ่รอดเฮาเว้าบ่มื้อหนึงมันก็ต้องมีแหละจักมื้ออะมันต้อง สิเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะ เพราะว่าถ้าว่าเปลี่ยนบ่ได้อะนะ คือเฮาเว้าแหละคันเฮาเฮาบ่ดีหยังเฮาก็สิเปลี่ยนให้เฮาเว้าน่ะ เฮาก็พร้อมคือกันเฮาก็คันว่าอยากอยู่นำกันเฮาน่ะ อยู่แล้วเฮาน่ะเฮาอยากอยู่อยู่แล้วเฮาน่ะ คันบ่อยากอยู่มันอยู่กันบ่ปานนี้ดอกเฮาอดมาน่ะแม่นบ่
อืม
เฮาก็เต็มที่แล้วเฮาเว้ากับลูกกับเมียน่ะ
ไผสิเว้าหยังมากก็โอดตัวตัวเองตลอดนะ
และพอจอยเอ้ยเมื่อกะถามเบิ่งเบิ่งดูเบิ่งเต้า
เนาะ
ว่าสิจังใด
มันแม่นแท้บ่ ติ
มันแม่นแท้บ่ ตัวคิดจังใดจิตใจตอนนี้ก็ถามเบิ่งเฮากะสิ
อืม
ไปถามคือกัน ถามเบิ่งสองฝั่งสองฝ่าย
แม่นแหละ
เนาะ ก็บ่ได้เฮาก็บ่อยากฟังฝ่ายเดียว
แม่น
เนาะ
แม่นอยู่
โดย
เอ้าคือได้ยินแต่ฝ่ายเดียวแท้ติว่านี่ติ
แม่น
อ่าลองสองกำสองฝ่ายมานั่งหรือว่า
คือเฮาสิ ไปถามน้องแตก่อนถ้าน้องแตเว้าบ่ตรงกับน้องไล่นี่เฮาสิเอาน้องแตนะมานั่งเว้ากันบัดนี้
อืม
แม่น
สองคนมานั่งบอกกันเนาะ
แม่น
คันว่ามันบ่นั่นก็คือเก่าแหล้วเพราะว่าเฮาก็บ่ให้เครียดให้ชังกันแหละเห็นกันก็นับถือเก่าแหละ
เครียดนะ
สั่งลาแหละอันนี้เนาะ
อะไรสั่งลา
ถ้าว่าสมมุติว่ามันคือสมมุติว่าเพิ่นนั่นกันนะ
คำว่าเพิ่นดีๆเนาะแม่นบ่
ก็บ่ได้ว่าสิมันสิเกิด แต่ว่าถ้าว่ามันเกิด
อ่าถ้ามันเกิด
คือ เก่านะ
อ่า
เออตัวเฮาสมมุตินะเฮ้ย
เออ
ว่าว่าสมมุติตัวนี้นะเออ
ก่อนเด้อเนาะ
บ่บ่อย่าคิดไปฮอดพุ่นน้องไอ้เฮาก่อน
เจ้าคิดนะ
อืม
อืมแต่ว่าทั้งน้อง
น้องพอจ้อยเราไห้นะเนาะ แล้วเราไห้นี่ยิ่งกว่าน้องไล่ไห้นะฮะ
อืม
เนาะพ่อ
อุกใจแล้วเนาะพ่อเนาะ
ชวนกันไปตีไก่อีก
มาถามเบิ่งเนาะ
เตเนาะ
ไปกินไก่เดี๋ยวยากเนาะ
เนาะ
ไปไปซันวันนี้เนาะ
ไปซัน
เนาะ
โอ้ย
ถามเมื่อถามทางน้องแต่
ถามเบิ่งทางน้องเตเพิ่นก่อนเด้อ
ก่อนเด้อ
ของพายเด้อ
โอ้ย
อย่าเผาคิดอย่างไรเด้อน้องไล
ลายเด้อพ่อเด้อ
เนาะ
เด้อแม่เด้อได้เด้อ
อ่าสู้ๆสู้
โอ้ยป้าป้า
สบายดีสบายดี
ๆเฮ้ยเนาะคือเป็นแนวนี้เนาะบัดนี้ก็ได้ไปพี่น้องเอ้ยไปเลยไปรถ
ไปไป
ไม่ยังบ่ถูก
เฮ้ยเนาะเอาเอาเอาซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้ย
ใจบ่คิดเด้อ
แล้วแมน
เป็นอะไรได้ลูกลูกชาย
โอ้ยยังเป็นลมเป็นแรงอยู่ จักสิมีน้ำหมู่อยู่บ่ล่ะเนาะเฮ็ดบ่เป็น
ว้าคือหลาย
ดำนาดำนาบ่เป็นเนาะ
อ่า
ด้วยด้วยอยู่
แม่นบ่
ตัวแม่ก็ว่า ที่เมื่อบ้านจะเทื่อนี่แหละ
เนาะอืม
ตัวคนอื่นพุ่น
ตัวคนอื่นพุ่นเนาะตัวบ่แม่นคนบ้านเดียวกันพุ่นเนาะอืมพี่น้องเอ้ย
จะได้ไปไปโอ้ยไอ้ยังทันมีเมียอะไรบ่
บ่แฮงอีกดิ
มาเรื่อยจะกับผู้เห็นเจ้าเนาะ
อ๋อบ่เห็นบ่
เห็นนะว่าว่าเราเป็นคนโค้งโค้งมา
อืม
อ้าวบ่เห็นแล้วเขาบ่ได้ไปหา
เอาเด้อพี่น้องเด้อรอรอติดตามรับชมเบิ่งไปนํกัน โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เอาเอาเอาสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย